ครับคลิปนี้ผมมี Toyota Corolla มาแนะนำอีกแล้วนะครับผมเป็น Corolla ท้ายโด่งนะครับปี 94 ราคาเพียงแค่ 38,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถขับได้ปกติเลยนะครับผมเครื่องดีเกียร์ธรรมดานะครับ ภายในเดิมๆสะอาดสะอาดกระจกไฟฟ้าช่วงล่างดีแอร์เย็นครับผม ราคา 38,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับภาษี 64 พิกัดดูรถอยู่ที่บางแคนะครับพุทธมณฑลสาย3ครับรีวิวดูรอบคันนะครับสีโดยรวมแล้วยังสวยครับผม ไม่แตกไม่พองนะครับแต่มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังกระจกไฟฟ้าเกียร์ธรรมดานะครับ ไม่ขาดไม่โทรมสะอาดนะครับ ห้องเครื่องนะครับห้องเครื่อง สวยๆนะครับผมแค่ไม่ได้ล้างความสะอาดนั้นเองที่สวยก็เพราะว่าไม่มีรอยชนรอยยับนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับผม นี่นะครับภายในแผงหน้าปัดคอนโซลมีเครื่องเล่นเสียงนะครับ ถ้าสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับผมเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับคลิกที่ชื่อคลิปก็ได้รายละเอียดและเบอร์โทรจะเด้งขึ้นมานะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ